สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jib Thanakanya Channel ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะถักพรมสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ พอจิ๊บก็ลองดีไซน์ดูค่ะว่าขนาดที่แตกต่างกันมีความเหมาะสมกับการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ โดยจะถักแถวละ ยี่สิบสี่ เส้นค่ะ ก็ถักสลับไปนะคะ คือสีเทานะคะ แปด เส้นก่อน แล้วก็เขียว แปด เส้น เทา แปด เส้นค่ะ ถักแบบนี้นะคะจำนวน แปด แถว ส่วนแถวที่ เก้า ถึงแถวที่ สิบหก นะคะ จิ๊บก็จะใช้สีเขียวทั้งหมดสีเดียวตามแบบนี้เลยนะคะจำนวนอีก แปด แถวค่ะ แล้วก็ส่วน แปด แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ สิบเจ็ด จนถึงแถวที่ สิบสี่ ค่ะเพื่อนก็จะใช้สีเทา สีเขียว แล้วก็สีเทานะคะ อย่างละ แปด เส้นถักสลับกันไปค่ะ
เส้นที่หนึ่ง ม้วนสองครั้งนะคะ ม้วนหนึ่ง ม้วนสอง เส้นที่สอง ม้วนหนึ่งครั้งค่ะ และนำมาสอดเข้าเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ม้วนหนึ่งครั้ง สอดเข้าเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เพื่อนๆทำไปนะคะ คือเส้นสีเทาแปดครั้ง แล้วก็เส้นสีเขียวแปดครั้ง สลับกลับมาสีเทาเป็นแปดครั้งเช่นกันนะคะ ถักสีเทาครบทั้งแปดห่วงแล้วค่ะ ถัดไปเป็นเส้นสีเขียวแปดห่วงค่ะ ม้วนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ สีเขียวครบแปดเส้นแล้วนะคะ ต่อไปก็สลับมาเป็นสีเทาแปดเส้นค่ะแถวที่หนึ่งนะคะ ได้จำนวน ยี่สิบสี่ ห่วงค่ะ ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พอเราจะขึ้นแถวที่สองค่ะ เราต้องบวกสีเทาเพิ่มเป็นหนึ่งเส้นนะคะ ม้วนหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ ทำการมัดนะคะ แบบนี้ค่ะ ปั๊บ กลับด้านมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มแถวที่สองแล้วนะคะ เราก็ใช้สีเทา สิบหก เส้น สีเขียวอีก แปด เส้นเช่นกันค่ะ ตามแบบค่ะ แถวที่สองช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะอยู่ช่องว่างแรกสุดค่ะ สอดขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ต้องม้วนนะคะ แล้วก็ถักเข้าไปค่ะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม ที่เจ็ด เส้นที่แปด พอเส้นที่เก้านะคะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ แล้วก็ถักไปอีกจนถึง แปดเส้นด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด แล้วก็เป็นสีเทาต่ออีกแปดเส้นนะคะ ค่ะ พอครบแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับค่ะ เพื่อที่จะขึ้นแถวใหม่นะคะ ก็ใช้สีเทาแปดเส้น เขียวแปดเส้น แล้วก็กลับมาเป็นสีเทาแปดเส้นเช่นเคยค่ะ แถวที่สามนะคะ พอถึงเส้นที่ยี่สิบสี่ค่ะ เราต้องดึงตรงนี้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสี่เหลี่ยมเส้นตรงมากขึ้นค่ะ ถักเข้าไปค่ะ กลับด้านค่ะ เพื่อขึ้นแถวที่สี่ค่ะ เราจะถักแบบนี้ขึ้นไปนะคะ จนถึงแถวที่แปดค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้จิ๊บถักได้แปดแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวแถวต่อไปค่ะ แถวที่เก้าถึงแถวที่สิบหกตามแบบนะคะ ก็จะใช้สีเขียวอย่างเดียวค่ะ จำนวนแถวละยี่สิบเส้นค่ะ จำนวนแปดแถว เรามาถักกันเลยค่ะ แถวที่เก้าถึงแถวที่สิบหกนะคะ ถักสีเขียวอย่างเดียว ยาวตลอดแนวเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ถักมาได้สิบหกแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแถวที่สิบเจ็ดจนถึงแถวที่ยี่สิบสี่ค่ะ ทำเหมือนกันกับแถวที่หนึ่งนะคะ ถึงแถวที่แปดตรงนี้นะคะ คือว่า ถักไปสีเทาแปดเส้น สีเขียวแปดเส้น แล้วก็สีเทาอีกแปดเส้นค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ทำให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แล้วก็มาสีเขียวแปดเส้นค่ะ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สลับมาเป็นสีเทาอีกแปดเส้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ครบแล้วนะคะ ก็กลับด้านถักขึ้นแถวใหม่ค่ะ ถักอีกเจ็ดแถวก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เส้นสุดท้ายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมัดปิดงานค่ะ มัดให้แน่นๆนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะ ยาวประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนอีกด้านค่ะ สามสิบแปด เซนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องหมายบวกของเรานะคะ ลายพรมค่ะ
เพื่อนๆถักเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ยังไงก็ลงผลงานให้ชมกันบ้างนะคะ อยากจะเห็นผลงานเพื่อนๆบ้างค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม Jib Thanakanya Channel ค่ะ หากว่าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็กดฝาก subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ